สวัสดีค่ะ สวัสดีจากบ้านป้าอ้อยในชนบทของสหรัฐอเมริกาค่ะ วันนี้ป้าอ้อยก็นำเรื่องราวดีๆ จากบทความของคุณสิริทัศน์สมเสงี่ยมมาเล่าให้ทุกท่านได้ฟังอีกแล้วค่ะ เอ๊ะจะบอกว่าเรื่องราวดีๆไหม มันเป็นเรื่องของเอ่อสังคมมากกว่าค่ะ เรื่องที่เกิดขึ้นในสังคม เรื่องระหว่างความรักความเจ้าชู้ การมีแฟนอะไรประมาณนี้ละค่ะ เนี่ยน่าสนใจไหมอืม ก็เราชอบฟังเรื่องของชาวบ้าน <laughs> เราก็ลองมาฟังกันดูนะคะ ว่าวันนี้เธอเขียนเธอกัดใครได้อย่างเจ็บๆอีกแล้วค่ะ คุณสิริทัศน์เธอเขียนว่าก็เพราะผู้ชายดีๆ มันน่าเบื่อยังไงล่ะ ไปเจอมาคอมเมนต์หนึ่งนะ เขาตั้งตั้งคำถามว่าทำไมนะ ผู้ชายดีๆอ่ะมักจะถูกผู้หญิงเขาสวมเขาหรือมีชู้ คุณสิริทัศน์เธอเลยตอบว่า ขอตอบสองแบบนะ แบบแรกเนี่ยนะ ที่ฟังอ่านดูศึกษามาเนี่ย เขาก็บอกว่าผู้ชายดีๆเนี่ยเรียบง่าย ไม่มีอะไรตื่นเต้นเร้าใจ เหมือนเดิมทุกวันซ้ำซากทั้งวิถีชีวิต ทั้งเรื่องบนเตียง ทั้งอนาคตที่พอจะเดาได้ ทุกอย่างมันธรรมดาเกินไป ที่เจ็บไปกว่านั้น มีผู้หญิงบางคนเขามองผู้ชายดีๆ เป็นของตาย ยังทำไงก็ได้ จะเอาอะไรก็ได้ เหมือนลูกไก่ในกำมือ ตั้งหากกับผู้ชายที่เร็วหน่อยๆ เร็วนิดๆ ชั่วพอประมาณ เจ้าชู้กำลังพอดี ผู้หญิงเขาจะรู้สึกตื่นเต้น ตื่นตาตื่นใจ ชีวิตดูดี มีรสชาติ มีอะไรให้เซอร์ไพรส์ได้ตลอดเวลา เดี๋ยวทะเลาะกันบ้าง เดี๋ยวหึงหวงกันบ้าง เดี๋ยวตบ เดี๋ยวหอม เดี๋ยวเอาใจ เดี๋ยวขัดใจ มีอะไรให้ทำอยู่ตลอดเวลา ไม่จำเจ ไม่ราบเรียบ ไม่จืดชืด ผู้ชายดีๆอ่ะก็เหมือนน้ำเปล่า จืดชืด แต่มีประโยชน์ อืม เข้าใจเปรียบเทียบนะ ผู้ชายแบดแบดน่ะ เหมือนน้ำอับอันนะเหมือนน้ำอัดลม เหมือนไวน์ มีรสชาติ แต่ไม่มีประโยชน์ นอกจากสนองความต้องการทางอารมณ์ ก็แค่นั้นเอง เออ เขาเข้าใจเปรียบเทียบเนาะ ผู้ชายดีๆ เหมือนน้ำเปล่า ผู้ชายเลวๆ เหมือนน้ำอัดลม เข้าท่าแฮะ อีกมุมหนึ่งที่จะตอบที่คุณสิริทัศน์เธอจะตอบก็คือผู้ชายดีๆอ่ะไม่ค่อยมีเล่ห์เหลี่ยมหรอก มีแต่พวกเฮ่ๆที่นิดๆหน่อยๆเลวหน่อยๆพวกเนี้ยเขารู้ว่าผู้หญิงชอบอะไรเอาใจยังไงอยากได้ยินคำไหนมันก็เลยทำให้ผู้หญิงเขาหลงเชื่อหลงไหลหลงกล หลงน้ำคำ ไปสังเกตดูผู้ชายที่เป็นแบดแบดนะหน้าเฮ่เฮ่ดูไม่มีอนาคตหยาบสถุนตลาดล่างแต่พวกเนี้ยเมียแต่ละคนนะสวยทั้งนั้นเลยพวกเนี้ยมันทะลุทะลวงเข้าถึงจิตใจผู้หญิงรู้ใจผู้หญิงเข้าใจผู้หญิง หากมองในมุมของจิตวิทยาและมองในมุมของกายภาพ เท่าที่เคยอ่านและศึกษามาก็จะพบว่าธรรมชาติเนี่ยสร้างเพศตัวเมียมาเพื่อขยายพันธุ์มันมีนิสัยจิตใต้สำนึก ออยู่ในตัวและมีความต้องการสูงเท่านั้นมันเป็นธรรมชาติเพียงแค่มนุษย์เนี่ยสมมุติสร้างกติกาสร้างวัฒนธรรมศีลธรรมความถูกต้องมาครอบงมงามไว้แล้วก็มาจำกัดเอาไว้นั่นเอง ในบุญของผมนะจากประสบการณ์ของผมที่เคยเป็นชู้กับเมียชาวบ้านผมสังเกตว่าผัวผู้หญิงพวกนั้นน่ะมีแต่คนดีๆนะเป็นคนดีแบบดีจริงๆชีวิตก็เลยจืดชืดพอมาเจอผมที่เหมือนน้ำอัดลมซ่าๆเนี่ยพวกเธอก็เลยติดใจ คนสุดท้ายที่ผมเคยเป็นชู้นะเมียก็หน้าที่การงานดีอยู่ในระดับบริหารในองค์กรระดับประเทศสวยแบบเกรดเอ ผัวก็ฐานะดีระดับร้อยล้านรักลูก ลงแต่รูปลูกกับงานจบการศึกษาดีมาก อืม แต่ความต้องการเนี่ยมันก็ไม่เคยปราณีใครหรอกไม่ว่าผู้หญิงหรือผู้ชาย บอกอีกทีนี่คือบทความของคุณสิริทัศน์นะ ผมเคยดูการทดลองหนึ่งนะเขาเชิญผัวเมียห้าคู่มาสัมภาษณ์ว่าแต่งงานกันมากี่ปีละรักกันแค่ไหนสอบถามข้อมูลบราบราบรา พอสุดท้ายนะเขาก็พาแยกผู้หญิงไปอยู่ห้องหนึ่งผู้ชายก็ไปอยู่อีกห้องหนึ่งห้องผู้ชายเนี่ยมีผู้หญิงสวยมานวดน้ำมันให้ผู้ชายห้องผู้หญิงเขาก็เอาผู้ชายหล่อๆกล้ามใหญ่ๆมานวดน้ำมันให้ผู้หญิงภายใต้บรรยากาศที่คิดมาแล้วออกแบบมาเรียบร้อยแล้วมีเครื่องดื่มมีแสงไฟมีเสียงเพลงประกอบกับผลออกมา <laughs> เห็นไหมไม่ว่าใครหากสถานการณ์มันอำนวยนะ หากมันมีโอกาสนะ มีบรรยากาศสนับสนุนนะ เอื้ออำนวยนะ ก็เป็นไปทั้งนั้นแหละ ผมอะเป็นทั้งชู้คนอื่นมา ผมทั้งโดนอดีตเมียสวมเขา ผมเข้าใจว่าเรื่องแบบนี้มันเกินการควบคุม เมื่อไหร่ที่จะไม่นิ่งพอความยับยั้งชั่งใจไม่มากพอ ก็แหกโค้งกันทุกรายเลย แต่สุดท้ายเมื่อสติกลับมาฟังตอนจบ มันเป็นคำคม เป็นคำสอน แต่สุดท้ายเมื่อสติกลับมาเนี่ย เมื่อผ่านสิ่งต่างๆมาจนอิ่มตัวแล้ว ไม่ว่าผู้ชายหรือผู้หญิงก็จะพบน้ำเปล่าเนี่ยดีที่สุด ปลอดภัยที่สุด เหมือนกับหลายๆคนเที่ยวผับมาตั้งแต่เด็ก ยิ่งพวกเด็ก ยิ่งพวกเด็กยุคเก้าสิบที่อายุ สิบสี่ สิบห้าเนี่ยนะ เข้าเทคได้นะ เที่ยวจนเบื่อ เที่ยวจนเอียน เที่ยวจนอิ่มตัวไปดูได้เลย พวกนี้นะ เดี๋ยวนี้ซื้อเบียร์สามขวด นั่งกินอยู่บ้านคนเดียวกับแก้มสองสักอย่าง กินเสร็จก็นอน วันหนึ่งจะรู้ว่าคนดีเนี่ยดีกว่า บางคนโชคดีที่คนดียังอยู่ด้วย แต่บางคนโชคร้าย เขาไม่รอคุณแล้ว ทั้งชีวิตหาแบบเขาไม่ได้อีกแล้ว หาน้ำเปล่าแบบนั้นไม่ได้อีกแล้วจริงๆ สิริทัศน์สมเสงี่ยม ชอบตอนจบมากเลย ประทับใจ แล้วก็ถูกใจมาก อ่านตอนแรกๆก็รู้สึกไม่ค่อยดี แต่พออ่านถึงตอนจบ มันเป็นคำสอน มันเป็นการสอน เป็นการสอน เป็นการบอกเล่าจากผู้ชายที่เขาบอกว่าเขาเคยใช้ชีวิตเร็วๆมา แต่เขากลับตัวแล้วนะ เขากลับตัวได้หลายๆอย่าง แต่บางอย่างเขาก็ยังเป็นอยู่ เพราะป้าอ้อยก็พลอยคอยติดตามชมเขา คือไปเอาบทความเขามาอ่านเนี่ย เพราะชอบ บทความเขามันเป็นเรื่องของสังคมจริงๆ เรื่องของชีวิตจริงที่เกิดขึ้นกับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่ง กลุ่มคนส่วนใหญ่ในสังคมเมืองที่คุณสิริทัศน์ได้สัมผัสอยู่ สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณเป็นอย่างยิ่งที่แวะเข้ามารับฟังบทความดีๆที่ป้าอ้อยได้นำพามาพูดให้ฟังมาเล่าให้ฟัง หากมีความคิดเห็นใดๆ เขียนคอมเมนต์มาบอกกันบ้าง จะได้รู้ว่าคนที่แวะเข้ามาชมและฟังคลิปในช่องป้าอ้อยมีความรู้สึกใดๆกับสิ่งที่ป้าอ้อยนำมาให้บ้าง สำหรับวันนี้ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีทุกท่านค่ะ แล้วเราเจอกันใหม่ พรุ่งนี้มาดูว่าจะมีอะไรมาให้รับชมและรับฟัง บ๊ายบายค่ะ